รถ Isuzu D-Max เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถ Isuzu D-Max แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น ตรวจเช็คระบบไม่มีน้ำยานะครับคันนี้ รถใช้งานไปแล้วนะครับ สองเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสอง หรือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรครับ ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองเช็ค พัดลมในรถ ตรวจเช็คระบบแอร์ตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ blower มีเสียงแปลกๆนะฮะ พัดลมออกครบทุก speed สองนะครับ สาม สี่นะฮะ ถ้ามีแรงดันน้ำยานะครับ ระบบเร่งเครื่องชดเชยรอบให้คอมทำงานครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่าคอมลูกนี้ ทำความเย็นได้กี่องศานะครับ ก่อนที่เราจะรื้อหารอยรั่ว ในรถไม่มีความเย็นนะครับ อุณหภูมิข้างนอก สามสิบสี่ ในรถ สี่สิบ นะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ ตอนนี้น้ำยาเริ่มเข้าระบบนะครับ อุณหภูมิลดลงมา อยู่ที่ สามสิบแปด นะตอนนี้ ความเย็นจาก สี่สิบ องศานะครับ ตอนนี้ลงมา ยี่สิบเจ็ด แต่ความร้อนแอร์ขึ้นไปที่ สามร้อยยี่สิบ นะ เดี๋ยวต้องหยุดเติมน้ำยาก่อน ตอนนี้เดินเบานะ เดินเบา อันนี้ปิดแล้วยัง ปิดน้ำยาแล้วยัง อ่า โอเค เดินเบาค่าความสูงนะครับ เนี่ย ค่าความสูง ถ้าเร่งเครื่อง ด้านโลลงมา สี่สิบ นะครับ ความเย็นลงมา ยี่สิบสอง อาการก็คือรถวิ่งแอร์เย็น ติดไฟแดงจอดกับที่แอร์ไม่เย็นนะครับ ความร้อนระบบแอร์ ลงมาเหลือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ พอครับ ถ้าเร่งเครื่องความเย็นลงมาที่ สิบห้า นะครับ พอเดินเบา ด้านโลเริ่มขึ้น นะ ด้านไฮก็เริ่มขึ้น อ่า จากเร่งเครื่องนี่ สิบห้า พอเดินเบานี่ขึ้นมา สิบหกละ สิบเจ็ดละ ขึ้นมาสิบเจ็ดละถ้าเร่งเครื่องได้สิบห้า สิบเก้าแล้ว อันนี้คือคอมหลวมแล้วนะคอมหลวม ซาวแล้วนะ ดับเครื่องครับ
ส่วนของด้านหน้าก็จัดการถอดคอมแอร์แผงแอร์ไดเออร์ค่ะ ช่างลงมือถอดแผงแอร์ออกมาค่ะ หลังจากที่ยกแผงแอร์ออกมาค่ะ ก็จะเห็นสภาพด้านหน้าของแผงหม้อน้ำ มีตัวฝุ่นตัวดินต่างๆอุดตันมากมายค่ะ ทำให้การระบายความร้อนได้ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวช่างลงมือจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดให้ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ยกออกมาก็จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกเดี๋ยวนำไปเช็ครั่วค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกจากแผงแอร์ดำออกมาค่ะ มีแต่เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันค่ะ ในส่วนของภายในรถก็ถอดตู้แอร์ถอดพัดลม blower ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวแกะตู้แอร์ออกจากเปลือก ตัวพัดลม blower ค่ะ ก็จะมีเศษใบไม้เข้ามา ตกอยู่มาใน blower สภาพตู้แอร์ด้านนี้ค่ะ ก็จะมีเศษใบไม้ต่างๆ เศษดินอุดตัน ลงมือแกะในส่วนของตู้แอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ที่ถอดออกจากเปลือกค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการนำไปเช็ครั่วค่ะ ส่วนในเปลือกตู้แอร์นะคะ ก็เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดฝุ่นเศษใบไม้ต่างๆที่อุดตันด้านในให้ค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็จัดการล้างความสะอาดให้ค่ะ ช่างจัดการเช็ครั่วตู้แอร์แผงแอร์ค่ะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างดำเนินขั้นตอนต่อไปค่ะ คอมแอร์ของรถ Isuzu d-max ค่ะ ช่างจัดการถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ ถอดดู ตัวชุดคัดแอร์ค่ะ
ในรถเย็นหก
จะเป็นสภาพหน้าคัดแอร์ค่ะ
องศา
จะเป็นสภาพแผ่นหน้าค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าตัวคลัตช์แอร์เริ่มกินไม่เรียบค่ะ ตัวหมุดก็เสมอกับตัวแผ่นเหล็กแล้ว ใช้การต่อก็มีสิทธิ์ที่ปุ่มยางพวกนี้นะคะ ก็จะหลุดออกค่ะ และทำให้แผ่นหน้าเหวี่ยงได้ เดี๋ยวเช็คลูกปืนค่ะ
ดังไหมเนี่ย กรณีฉีดล้าง
ลูกปืนเลคัตแอร์ก็เริ่มมีเสียงดังค่ะ
กินภายในของแอร์หม้อน้ำเดือนละสองครั้ง
ตรวจเช็คดูคอยคัดค่ะ สภาพเรซินบาง เรซินแดงค่ะ ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ก็มีน้ำมันคอมออกมา สีน้ำมันคอมที่ออกมาก็จะเริ่มออกสีเหลืองๆแล้วค่ะ เสร็จอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ Isuzu D-Max ค่ะ คันนี้ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมก็เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่หนึ่งลูก ตัวไดเออร์ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล เปลี่ยน Expansion Valve ใหม่หนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก หกหมื่น โลค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลิงคอต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไร ใส่กรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้นค่ะ เพราะคันนี้ไม่มีกรองแอร์มา ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ Isuzu D-Max ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างลงมือเปลี่ยนอะไรได้ค่ะ ในส่วนของตู้แอร์จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะ ก็ในส่วนของคอมแอร์ค่ะ ก็จัดการความถ่ายน้ำมันคอม ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ลงในคอมค่ะ
หนึ่งสามแปดเนี่ย
จัดการล้างความสะอาดใบพัดลมโบเวอร์ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของตู้แอร์ค่ะ หลังจากที่ฉีดล้างความสะอาดเรียบร้อยก็จัดการประกอบลงเปลือกค่ะ เปลือกตู้แอร์ก็จัดการล้างความสะอาดให้ค่ะ เปลี่ยนประเกนฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ด้วย และก็ใส่ตัว กรองแอร์ใหม่ให้ค่ะ ดูอีกด้าน ประเกนฟองน้ำด้านนี้ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ รถ Isuzu D-Max เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีถอดในส่วนของตู้แอร์ แผงแอร์ คอมแอร์ออกมา ล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วค่ะ ไม่รั่ว เราจัดการเปลี่ยนไดเออร์ใหม่หนึ่งลูก เปลี่ยนลูกยาง O-ring เข้าออกไดเออร์สองตัว ลูกยาง O-ring ข้อต่อซีล pressure หนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใส เปลี่ยนลูกยาง O-ring บริเวณข้อต่อแผงแอร์หนึ่งตัว ในส่วนของคอมแอร์ค่ะ ถอดออกมาพร้อมถ่ายน้ำมันคอม ค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่ ประกอบคอมแอร์ลงรถเปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออกคอมให้สองตัวค่ะ เปลี่ยน Expansion Valve ใหม่หนึ่งตัว พร้อมกับลูกยาง O-ring หน้าหลัง Expansion Valve สี่ตัวค่ะ เดินเบาค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ สี่สิบ high อยู่ที่ สามร้อย ค่ะ ก็ยังถือว่าความร้อนระบบแอร์สูง อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ สิบ องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบสาม องศาค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ เก้า องศาค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงหน้ารถให้ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงหน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากแผงแอร์แผงหม้อน้ำดำมากๆค่ะ มีแต่เศษปูนเศษหินที่อุดตันไหลออกมาค่ะ คอมแอร์ตัด คอมทำงาน ตอนนี้คอมแอร์ตัดค่ะ หลังจากที่ฉีดล้างความสะอาดแผง หน้ารถให้ การระบายความร้อนก็ดีขึ้นค่ะ ค่าความร้อนก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ปกติค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุด เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ เจ็ด องศาค่ะ ปิดฝาเติมน้ำใหญ่ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ด้าน low และด้าน high ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิดเก้าโมงเช้านะครับปิด หกโมงเย็น พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับร้านปิดประจำปีวันที่ห้าถึงเก้าพฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ